ตอนนี้หลายพรรคการเมืองก็ให้ความสำคัญกับการทำนโยบายที่เกี่ยวข้องกับกองทัพ ไปมองว่ากองทัพปัจจุบันเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพบ้าง แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการเกณฑ์ทหารนะอยากจะเอาใจน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ๆก็บอกว่ายกเลิกการเกณฑ์ทหารให้รับสมัครเอา มีพรรคการเมืองอีกพรรคนึงเขาก็เสนอนโยบายแบบนี้มาก่อนสุดท้ายเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่าเป็นฝ่ายค้านความจำเป็นของกองทัพเนี่ยเป็นยังไงผมต้องบอกก่อนว่ากองทัพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยเพราะว่าถ้าหากคุณมีกองทัพที่ไม่เข้มแข็งประเทศเราเนี่ยถูกประเทศอื่นมารังแกเนี่ยนะคุณไม่สามารถที่จะป้องกันได้คุณเสียอธิปไตยไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปทำอะไรกับกองทัพโดยใช้ความนึกคิดของประชาชนตามความชอบใจเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ถามว่ากองทัพต้องมีประสิทธิภาพดีขึ้นไหมมีความจำเป็นต้องปรับปรุงให้ทันสมัยทีนี้การเกณฑ์ทหารเนี่ยก็ต้องดูว่าเอาจริงๆมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนถ้าหากมีความจำเป็นไม่มากเราก็ลดจำนวนลงแล้วก็ทุกปีเนี่ยกองทัพเขามีคนสมัครปัจจุบันเนี่ยก็เป็นแบบระบบการสมัครอยู่แล้วนะครับ volunteer คือใครที่จบปริญญาตรีก็อยากจะสมัครเป็นทหารเกณฑ์ก็ฝึกแค่6เดือนแล้วก็ปลดประจำการซึ่งเวลาก็สั้นลงนะกองทัพเขาก็ยืดหยุ่นมากขึ้นนะแต่ถ้าคุณบอกว่าจะให้ยกเลิกไปเลยเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วตอนนี้เด็กรุ่นใหม่เขาก็สมัครกันเยอะขึ้นผมคิดว่าค่อยๆปรับนะอย่าเพิ่งไปใช้นโยบายหาเสียงทางการเมืองเพื่อเอาชนะกันแล้วก็ทำให้ประเทศเราอ่อนแอลงนะผมว่าไม่เห็นด้วยนะพวกเราต้องมองไปที่ผลประโยชน์ของประเทศสำคัญนะครับอย่าเอาความสนุกความสะใจของประชาชนเนี่ยมาเป็นการทำร้ายประเทศเรารวมถึงนโยบายหาเสียงอื่นๆด้วยที่บอกว่าจะแจกนู่นแจกนี่ไงสุดท้ายเนี่ยเรากำลังทำลายประเทศเราทำให้ภาระลูกหลานเราลำบากเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพวกเราต้องมีวิจารณญาณนะอย่าไปฟังนโยบายที่ขายฝันเอาสนุกทำแล้วประชาชนเดือดร้อนต้องรอบคอบนะครับผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรครวมไทยสร้างชาติเขต1พระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นที่ฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ